อ่าข้อที่ห้าค่ะนะคะข้อนี้บอกเอ่อภาชนะปิดนะคะบรรจุซัลเฟอร์ไดออกไซด์กับออกซิเจนเอาไว้ค่ะแล้วก็เกิดปฏิกิริยาจนได้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะบอกความดันรวมมานะคะเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะข้อห้านี้ตอบ choice ที่ไม่ถูกต้องคือข้อที่สี่ค่ะไม่ถูก อ่ะมาคิดกันนะคะอันดับแรกพี่ตั๊กก็เขียนสมการก่อนเนาะนะคะเขาให้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์มานะคะ ทำยาออกซิเจน ได้เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ดูสมการนิดนึงนะคะให้มันเท่ากันใส่สอง ที่นี่นะคะ เราก็ใส่สองที่นี่เรียบร้อย โอเคนะคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่านะคะบรรจุศูนย์เอ่อซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ศูนย์จุดห้า บรรยากาศไม่ต้องตกใจก็เป็นการแทนค่าด้วยความดันใช่ป่ะนะคะมันก็แทนค่าความดันไปค่ะไม่ต้องตกใจเราเป็นแก๊สอยู่แล้วแทนค่าด้วยความดันได้นะคะออกซิเจนมีหนึ่งบรรยากาศ โอเคไหม นะคะต่อมานะคะ เอ่อเกิดปฏิกิริยานะคะแล้วก็ อันนี้ไม่มีไม่ได้บอกมานะคะเกิดปฏิกิริยาขึ้นค่ะแต่ไม่ได้บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเราก็กำหนดตัวแปรเลยถ้าอันนี้ก็ให้เป็น x นะคะสมดุลน่าจะเลื่อนไปข้างหน้า อันนี้สองเท่าก็ สองเอ็กซ์ นะคะแล้วเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้นมา สองเอ็กซ์ นะคะเติมคำในช่องว่างเลย และก้อนนี้ก็คือ สองเอ็กซ์ นั่นเอง โอเคนะนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกมาว่าความดันรวมเป็น หนึ่งจุดสาม บรรยากาศความดันรวมคืออะไรลูกอุ้ยนะคะมันตกขอบนิดนึงอ่ะความดันรวมคืออะไรคะความดันรวมก็คือผลบวกของความดันของก๊าซทุกตัวที่สมดุลเพราะฉะนั้นความดันรวมของเราก็คือจากทั้งหมดก้อนนี้มาบวกกันใช่ไหมคะ บวกเลย นะคะพี่ตั๊กใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกเนาะใส่หรือไม่ใส่มีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นความดันรวมคือ หนึ่งจุดสาม บรรยากาศ จัดรูปสมการตรงนี้หน่อยนะคะ สองเอ็กซ์ กับบวก สองเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ อ่ะไปหายไปนะคะก้อนนี้ได้ หนึ่งจุดห้า ลบ x เพราะฉะนั้น ย้ายข้างไปย้ายนี่กลับมาก็จะได้ x เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เอ ที เอ็ม นั่นเอง โอเคไหมคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเขาถามข้อใดไม่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวขอเติมลงไปใน ในในกรอบนี้เลยนะนะคะถ้า x เป็น ศูนย์จุดสอง ค่ะ สองเอ็กซ์ อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะอันนี้ ศูนย์จุดสอง อันนี้ ศูนย์จุดสี่ โอเคไหมนะคะ มาโอเคนะคะ แล้วก็โจทย์ถามข้อหนึ่งค่ะนะคะซัลเฟอร์ไตรออกไซด์สลายตัวไปร้อยละแปดสิบจริงป่ะเอามาคิดกันเปอร์เซ็นต์การสลายตัว ของซัลเฟอร์ตัวที่ไม่ไตรซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะก็ที่สลายตัวไปก็คือสลายตัวไป ศูนย์จุดสี่ จากตอนแรกเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็เทียบกับร้อยค่ะนะคะเราก็คิดเลขได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะคะป้าโอเคนะเปอร์เซ็นต์การสลายตัวของออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนนะคะมันเริ่มต้นด้วย หนึ่ง เอ ที เอ็ม เริ่มต้นด้วย หนึ่ง เอ ที เอ็ม อยู่ข้างล่างนะคะแล้วสลายตัวไป ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถูกต้อง นะคะค่า K นะคะเท่ากับอ้าวไม่ได้แทนในนี้เดี๋ยวขอแทนนะ ถ้าแทนด้วย ศูนย์จุดสอง ไปใน x ค่ะนะคะก็ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสี่ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ขอเขียนตรงนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะคะหนึ่งลบ x ก็คือ ศูนย์ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุด สาม ไม่ใช่ดิหนึ่งลบ x ได้เอ่อหนึ่งลบ ศูนย์จุดสอง ได้ ศูนย์จุดแปด นะคะแล้วก็อันนี้เป็น ศูนย์จุดสี่ อ่ะก็แทนค่าลงไปในค่า k เลยนะคะซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ยกกำลังสองค่ะ ศูนย์จุดสี่ ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะหารด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะคะเพราะฉะนั้นแก้สมการนะคะคิดเลขออกมานะคะได้เท่ากับ ยี่สิบ พอดี นะลองคิดได้นะคะเริ่มขึ้นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูกค่ะก็เหลือที่ข้อสี่ข้อเดียวนะคะที่ไม่ถูกซึ่งเขาบอกว่าร้อยละผลได้ของปฏิกิริยาเท่ากับ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด ร้อยละผลได้คิดยังไงคิดเลยค่ะว่าถ้าเราใส่นะคะซัลเฟอร์ไดออกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไป ศูนย์จุดห้า นะคะแบบนี้ นะคะกับ มันก็ควรจะต้องเกิดนะคะมันควรต้องเกิดตัว นะขอดูนี้ก่อนอ่ะตรงนี้มีสองตัวถามว่าสารใดเป็นสารกำหนดปริมาณนะคะเดาได้อย่างไม่ต้องตกใจก็คือตัวนี้ค่ะนะคะตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์เพราะว่าใส่ไปน้อยกว่านะคะแล้วมันใช้สองเท่าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้หมดแน่นอนนะตัวนี้หมด เป็นสารกำหนดปริมาณใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้ไปเทียบหาซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะคะสองเท่านะคะใส่ไป ศูนย์จุดห้า เพราะที่เกิดขึ้นมามันต้องหมดเหลือศูนย์นะมันต้องใช้ไปหมดมันต้องเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ของจริงเกิดขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดสี่ เพราะร้อยละของผลได้นะคะเดี๋ยว คิดแป๊บหนึ่ง อ่ะนะคะเปอร์เซ็นต์ยิวนะคะหรือว่าร้อยละผลได้ นะคะเท่ากับของจริงนะคะของจริงที่ทำทดลองได้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะคะทฤษฎีควรต้องเกิด ศูนย์จุดห้า อย่างที่พี่ตั๊กบอกไปว่าเอ่อซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นสารกำหนดปริมาณเพราะมันหมดนะคะ ถ้ามันหมดแบบนี้นะคะก็เอาตัวนี้ไปเทียบหาตัวนี้แต่เลขดุลมันเท่ากันคือสองเท่าเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า โมลาร์เหมือนกัน ก็ ศูนย์จุดห้า ค่ะคูณร้อยเข้าไปก็เปอร์เซ็นต์ยิวหรือว่าร้อยละผลได้ต้องเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ผิดค่ะต้องตอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรียบร้อยค่ะนี่คือข้อห้านะจริงๆแล้วไม่ยากนะคะแต่ว่า choice ต้องคิดเยอะเท่านั้นเองนะวิธีทำจบไปตั้งนานแล้วนะคะมาคิด choice เท่านั้นเองว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดบ้างนะคะข้อห้านี้ก็ตอบสี่ค่ะโดยใช้ความดันนะซึ่งความดันไม่ต้องตกใจเราก็ใช้เหมือนความเข้มข้นทุกประการเลยนะคะ อ่ามาต่อที่ข้อหกค่ะภาชนะปิดใบหนึ่งบรรจุนะคะซัลเฟอร์ไม่ใช่ซัลเฟอร์ไนโตรเจนนะคะเอ่อไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์ไว้หนึ่งร้อยแปดกรัมนะคะให้สลายตัวค่ะจะเกิดก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ออกซิเจนเกิดขึ้นนะคะถามว่าที่สมดุลนะคะมันสลายตัวไปร้อยห้าสิบถามค่าคงที่การสลายตัวนะหรือว่าค่าคงที่สมดุลนั่นเอง นะคะข้อที่หกนี้นะคะตอบข้อหนึ่งค่ะ หนึ่งนะอ่ะมาดูกันว่าทำยังไงอันดับแรกพี่ตั๊กเขียนปฏิกิริยาก่อน เป็นของแข็ง สลายตัวนะคะได้ตัวนี้เกิดขึ้น ได้แก๊ส อ่ะดุลสมการนิดหนึ่งนะคะข้อนี้ O เป็นห้า เป็นเลขคี่ใส่เลขเป็นเลขคู่ก่อนใส่สองแล้วก็ใส่สี่ตรงนี้อ่ะได้แล้วสองต่อสี่ต่อหนึ่งนะคะ อ่ะพอดุลสมการเสร็จปั๊บนะคะเราก็อ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่าให้ตัวนี้สลายตัว ใช่ป่ะนะคะไม่ได้บอก ปริมาณมาโดยตรงบอกในรูปของน้ำหนักเราก็แปลงให้มันเป็นโมลนะคะเพราะฉะนั้นพี่ตั๊กแปลงเลย เออแปลงตรงนี้แล้วกันเนาะ เอ็น สอง โอ ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดกรัมคูณหนึ่งโมลบวกเลขมานะคะ N ตัวละสิบสี่นะคะออกซิเจนตัวละสิบหกนะสิบหกคูณห้าได้แปดสิบ แปดสิบบวกกับอีกยี่สิบแปดก็เป็นหนึ่งร้อยแปดเท่ากันเป๊ะเลย นะคะหนึ่งร้อยแปดกรัมก็ตัดเลยค่ะ ได้หนึ่งโมลพอดีเป๊ะเลย โอเคนะคะเพราะมี เอ็น สอง โอ ห้า อยู่หนึ่งโมลในภาชนะขนาดหนึ่งลิตร ก็หนึ่งโมลาร์นั่นเองนะคะอ่ะ ต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วนะคะว่าเราใส่ไนโตรเจน เอ เอ็น สอง โอ ห้า ไปหนึ่งโมลนะคะเอ่อสองตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ค่ะ ก็เป็นศูนย์นี่คือเริ่มต้นเปลี่ยนไปแล้วก็สมดุลนะคะ เขาบอกมันสลายตัวไปร้อยละห้าสิบแสดงว่าเริ่มต้นหนึ่งโมลก็ต้องสลายตัวไป ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ต้องคิดก็ได้ ครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ เพราะถ้าตรงนี้สลายตัวไป ศูนย์จุดห้า สองเท่าสลายตัวไป ศูนย์จุดห้า สี่เท่าสลายตัวไปเนื้อเอที่ไปสลายตัวไป เกิดขึ้นมา อันนี้ลบ อันนี้บวกนะคะ สมดุลเลื่อนไปข้างหน้า ถ้าสองเท่าเป็น ศูนย์จุดห้า สี่เท่าก็ต้องเป็น หนึ่ง นะคะ และหนึ่งเท่าก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ก็เป็น สองต่อสี่ต่อหนึ่ง เช็คเสมอนะคะตรงนี้ โอเคนะ สองต่อสี่ต่อหนึ่งนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ ที่เหลือก็คิดที่เหลือเติมคำในช่องว่างเลยนะคะ นี้บวกได้หนึ่ง อันนี้ได้ ศูนย์จุดสองห้า จบแล้วนะคะ ของแข็งเราไม่คิดนะคะ เราตัดทิ้งไปไม่คิดในค่าคงที่สมดุล นะคะ มัน เค ซี ของเราก็คือออกซิเจน คูณกับไนโตรเจนไดออกไซด์กำลังสี่ ก็ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ หนึ่งกำลังสี่ มันคำตอบก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ เรียบร้อย โอเคไหม อ่ะวันข้อหกนี้ค่ะ ตอบช้อยข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ เอ่อ วิธีการก็คือเราก็คิดก่อนนะคะ ว่าถ้าสลายตัวไป เอ่อ เริ่มต้นเปลี่ยนจาก เอ็น สอง โอ ห้า ให้เป็นโมลนะคะ แล้วก็สลายตัวไปร้อยละห้าสิบ ก็ครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ แทนค่าลงสมการ ไอ ซี อี ของเราเพื่อคิดว่าที่สมดุลสุดท้ายแล้ว มีสารแต่ละตัวยังไงบ้าง อย่าลืมว่าเราไม่คิดของแข็งนะคะ ก็ได้ค่าคงที่ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ